สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็กลับมาพบกันเหมือนเดิม ที่เพิ่มเติมเข้ามาก็คือ สาระดีๆเกี่ยวกับกฎหมายป่าไม้ มื้อนี้ผมก็จะมาพูดถึงประเด็นเกี่ยวกับเลื่อยโซ่ยนต์คือเก่านะครับเพราะว่ารู้สึกว่าพ่อแม่พี่น้องเฮาสิให้ความสนใจเรื่องเลื่อยเครื่องกันหลายนะครับ ประเด็นก็คือพ่อแม่พี่น้องที่ มีเลื่อยเครื่องอยู่ใน การครอบครองตอนนี้นะครับ ที่มันมีแรงมาเกิน1แรงมาเนี่ยบามันเกิน12นิ้วนี่แต่ว่ายังบ่ไปขออนุญาต สามารถเอาไป ขอใบอนุญาตให้มันถูกต้องได้บ่ณปัจจุบันนี้นะครับ ตรงนี้ตอบได้เลยนะครับว่าบ่ได้นะครับ เพราะว่าระยะเวลามัน สิ้นสุดแล้วนะครับที่เขาอนุโลมผ่อนผันให้ผู้ที่มีเลื่อยที่บ่ถูกต้องนะเอาไปขึ้นทะเบียนให้มันถูกต้องนะครับ ถ้าพ่อแม่พี่น้องนะครับ อยากจะหาเลื่อยมาไว้ใช้งานสักตัวหนึ่งที่มันถูกต้องตามกฎหมายณปัจจุบันนี้นะครับ ก็เฮ็ดได้ก็คือไปยื่นคำขอซื้อใหม่นะครับพี่น้องก็เตรียมเอกสารหลักฐานพวกสำเนาทะเบียนบ้านพวกนี้แหละครับบัตรสำเนาบัตรประชาชนพวกนี้ ไปที่สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมประจำจังหวัดของท่านนะครับ ก็ไปกรอกแบบฟอร์มคำขอซื้อเลื่อยก่อนนะครับ เจ้าหน้าที่เขาก็สิตรวจสอบคุณสมบัติพี่น้องล่ะครับว่า สามารถที่จะเป็นผู้ครอบครองเลื่อยได้บ่นะครับเขาจึงจะอนุญาตให้พ่อแม่พี่น้องซื้อได้นะครับ แต่ว่าคนที่ ครอบครองปัจจุบันนี้ที่บ่ถูกต้องก็เบิดเวลาแล้วนะครับ ที่ทำได้ตอนนี้ก็คือ เก็บไว้ให้ดีนะครับอย่าเอาออกมาใช้งานนะครับ เพราะว่าถ้าเจ้าหน้าที่เขาไปเห็นเขาสามารถดำเนินคดีกับเราได้มันจะเดือดร้อนนะครับผม นี่แหละครับบางครั้งเรื่องเล็กๆน้อยๆแค่นี้บางพี่น้องเขาก็อาจจะ บ่ฮู้ข่าวบ่นะครับหรือว่า ตั้งใจบ่ไปขอขึ้นทะเบียนบ่จะด้วยเหตุผลส่วนตัวหรือเหตุผลหยังก็ตามนะครับแต่ว่าพอ เอาเลื่อยที่มันบ่มีใบอนุญาตออกมาใช้งานถูกดำเนินคดีมันก็จะเดือดร้อนไปนะครับผม คลิปนี้ก็คงมีเพียงแค่นี้ผมก็สิพยายามเอาเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับกฎหมายป่าไม้ออกมาบอกกล่าวกัน อยู่เรื่อยๆนะครับเพราะว่า มันเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตประจำวันนะครับเพราะว่าซุมื้อนี้ คงจะน้อยคนนะครับที่สิเอาเลื่อยมือมาหาเลื่อยไม้ส่วนใหญ่เพิ่นก็สิใส่เลื่อยเครื่องเฮานี่แหละครับเป็นอุปกรณ์ในการเลื่อยไม้เลื่อยฟืนเลื่อย แปรรูปไม้อย่างนั้นนะครับแต่ว่าก็พยายามเฮ็ดให้มันถูกต้องนะครับเฮาสิได้บ่เดือดร้อนกันนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็คงมีสาระดีๆมาฝากพี่น้องเฮาเพียงแค่นี้นะครับ ก็ ถ้ามีสาระใหม่ๆมาก็สิเอามาบอกกล่าวกันดูทุกมื้อนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็คงมีเพียงแค่นี้สวัสดีครับ